เบื่ออยากได้งานดีๆเริ่มต้นยังไงอยากพัฒนาตัวเองเริ่มต้นตรงไหนพบกับพวกเราชาว RCN Podcast Podcast ที่จะเปิดมุมมองให้คุณได้รู้ว่าการหางานที่ใช่สำหรับตัวเองไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปตอนนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมพลวัฒน์ ล่าวนิชครับ
สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านครับก็วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RCN Podcast เนาะก่อนอื่นเนี่ยผมจะต้องขอยินดีกับผู้ว่าคนใหม่ของกทมอย่างคุณชัชชาติด้วยนะครับที่ได้รับการรองรับจากกกตเนี่ยให้เป็นผู้ว่าของกทมคนปัจจุบันเนาะจริงๆถ้าหลายๆคนเนี่ยมีการติดตามการทำงานของคุณชัชชาติเนี่ยครับเราจะเห็นแนวทางการทำงานของเขาเนี่ยที่ค่อนข้างดีมากๆเนาะแล้วก็จริงๆหลายอย่างเนี่ยสามารถนำมาปรับใช้กับการทำงานในองค์กรของเราได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงการทำงานของคุณชัชชาติกันนะครับว่ามีจุดไหนหรือว่ามีแนวทางแบบไหนเนี่ยที่เราสามารถนำปรับใช้กับตัวเราการทำงานของเราหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้บ้างนะครับเรื่องแรกที่เรามาพูดถึงแนวทางการทำงานของคุณชัชชาติกันนะครับก็คือในเรื่องของการเปิดพื้นที่ร่วมแชร์ปัญหาซึ่งกันและกันเราจะทราบอยู่แล้วนะว่าปัญหาในกรุงเทพมหานครเนี่ยจริงๆมันมีมากมายเลยนะครับแล้วก็การจะแก้ปัญหาด้วยตัวผู้ว่าคนเดียวเนี่ยหรือทีมงานเพียงไม่กี่คนเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้แต่สิ่งที่เราอาจจะได้เห็นจากการทำงานผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็คือเขามีการเปิดโอกาสให้กับประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการแจ้งปัญหา ลดขั้นตอนการติดต่อที่ยุ่งยากแล้วก็รวมถึงการแชร์ปัญหานั้นๆเนี่ยให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆไม่เท่านั้นครับจริงๆเรายังสามารถติดตามขั้นตอนการแก้ปัญหาแต่ละจุดในกรุงเทพมหานครเนี่ยว่ามันสามารถดำเนินการไปถึงไหนแล้วซึ่งหลังจากได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ว่ากทมแล้วเนี่ยคุณชัชชาติก็ได้มีการนำตัวที่เขาเรียกว่า Traffy Fondue นะครับเข้ามาใช้ซึ่งเจ้า Traffy Fondue เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแมปในกรุงเทพมหานครนะครับประชาชนเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการที่เราจะแจ้งปัญหาต่างๆที่เราพบในกรุงเทพมหานครเนี่ยผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ครับมันก็จะมีการโชว์ขึ้นมาบนหน้า map เลยว่าปัญหาจุดไหนที่ประชาชนมีการร้องเรียนเข้ามาบ้างณตอนนี้เนี่ยครับที่เรามีการอัดพอดแคสต์เนี่ยก็มีประชาชนเนี่ยมีการแจ้งปัญหาในกทมมากกว่า สี่พัน ปัญหาแล้วขั้นตอนในการที่ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาได้ลดขั้นตอนที่ยุ่งยากในการติดต่อแล้วการที่เราสามารถมีการติดตามผลลัพธ์จากการแก้ไขปัญหานั้นไปแล้วได้เนี่ยซึ่งแนวทางแบบนี้ครับมันก็ทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของกรุงเทพมหานครไปพร้อมๆกันได้ครับทีนี้ถ้าเราพูดถึงการทำงานในองค์กรเนี่ยจริงๆหลายๆที่ก็คงมีปัญหาในการทำงานนะครับแล้วแน่นอนว่าปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยมันคงไม่สามารถถูกแก้ไขได้ด้วยคนคนใดคนหนึ่งหรือว่ากลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้ามีการนำแนวทางการแก้ไขปัญหาที่พนักงานในองค์กรหรือว่าคนในองค์กรเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมในการเสนอปัญหา แชร์แนวทางการแก้ไขปัญหาลดการสื่อสารที่ไม่จำเป็น แล้วก็สามารถติดตามการแก้ปัญหาในองค์กรต่างๆได้เนี่ยมันก็ทำให้การทำงานร่วมกันนะครับมันสามารถดำเนินการไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็เกิดปัญหาน้อยที่สุดด้วยส่วนข้อที่สองที่เราจะเห็นได้ชัดผ่านการทำงานของคุณชัชชาติเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆถ้าเราพูดถึงการสื่อสารเนี่ยเราอาจจะเห็นภาพได้ชัดมากๆผ่านแนวทางการหาเสียงคุณชัชชาติกันนะครับก็คือจริงๆแล้วการส่งผ่านนโยบายการแก้ไขปัญหาในกทมเนี่ยให้กับประชาชนหลายล้านคนที่มีความสนใจอายุเพศและรวมถึงการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันเนี่ยมันทำได้ยากมากแต่สิ่งที่เราจะเห็นจากการหาเสียงที่ผ่านมาเนี่ยคือเราจะเห็นเขาใช้วิธีการสื่อสารนโยบายผ่านวิธีการต่างๆให้กับกลุ่มคนที่มีพื้นฐานแตกต่างกันอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกอินกับการเมืองหรือการแก้ไขปัญหาในกรุงเทพเราอาจจะเห็นมีมเรื่องความแข็งแกร่งของคุณชัชชาติเนี่ยเป็น word of mouth ให้คนที่อาจจะไม่ได้มีความสนใจเรื่องของการเมืองหรือการแก้ปัญหาในกทมเนี่ยสามารถเข้าถึงนโยบายได้ง่ายหรือการใช้แรปเปอร์เนี่ยมาพูดถึงนโยบายการแก้ไขปัญหาในกทมสองร้อยกว่าข้อภายในสองนาทีเพื่อให้การสื่อสารทางด้านนโยบายที่ปกติมักจะย่อยได้ยากสำหรับคนรุ่นใหม่ๆให้สามารถย่อยได้ง่ายขึ้นหรือแม้แต่การแปะแนวทางการแก้ไขปัญหาในกทมผ่านเว็บไซต์ชัชชาติ ดอท คอม สำหรับคนที่มีเวลาและให้ความสนใจเข้าไปอ่านเรื่องนี้อย่างจริงจังการออกไปดีเบตในเวทีต่างๆสำหรับคนที่ติดตามทางโทรทัศน์และอยากเปรียบเทียบนโยบายของผู้สมัครแต่ละคนรวมถึงการลงพื้นที่สำหรับคนที่ไม่มีเวลาติดตามผ่านสื่อต่างๆก็ดีการเลือกใช้การสื่อสารที่สร้างสรรค์และตรงกับกลุ่มคนฟังได้อย่างชัดเจนเนี่ยก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสารสำคัญสำคัญแบบนี้ได้ถ้าเราพูดถึงการสื่อสารในองค์กรให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยแน่นอนว่าในหนึ่งองค์กรเนี่ยก็จะมีคนหลากหลายกลุ่มมีทั้งเพศที่แตกต่างกันมีทั้งแนวทางการใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งจุดประสงค์ในการทำงานที่แตกต่างกันเนี่ยการที่เราใช้ภาษาเดียวกันกับเขาเนี่ยในการสื่อสารและตรงกับผู้ที่ได้รับสารนั้นๆให้เข้าใจได้ง่ายเนี่ยก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งสารและได้รับ message อย่างครบถ้วนครับข้อต่อมาคือการสร้าง trust และการมีส่วนร่วมของคนอื่นครับเราอาจจะทราบกันอยู่แล้วว่าในกรุงเทพมหานครที่มีคนอาศัยอยู่หลายล้านคนเนี่ยการจะทำทุกอย่างให้ผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ยครับมันจะต้องได้รับการช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆจะเป็นทั้งคนที่มีความเห็นทางด้านการเมืองที่ไม่ตรงกันหน่วยราชการต่างๆประชาชนในพื้นที่คนที่ได้ประโยชน์และคนที่เสียประโยชน์ในนโยบายต่างๆด้วยเช่นกันเราจะเห็นว่าการที่คุณชัชชาติเนี่ยลงพื้นที่แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองบ่อยๆเพื่อให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมและเห็นนโยบายการแก้ไขปัญหาไปในทิศทางเดียวกันที่เป็นรูปธรรมตรงนี้ครับมันก็สามารถสร้างความเชื่อมั่น trust และก็รวมถึงดึงหน่วยงานต่างๆหรือแม้กระทั่งภาคประชาชนเนี่ยให้เข้ามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของกทมได้ง่ายขึ้น ถ้าเราพูดถึงการทำงานในองค์กรเนี่ย trust หรือความเชื่อมั่นในองค์กรจะเป็นทั้งกับเพื่อนร่วมงานคนในทีมหรือแม้แต่กับหัวหน้ากับลูกน้องเนี่ยถ้าเกิดความเชื่อมั่นก็จะสามารถทำให้งานต่างๆเนี่ยสามารถลุล่วงไปได้ แต่แน่นอนว่าบริษัทก็ควรจะมีการกำหนดทั้ง goal หรือว่าเป้าหมายที่แน่ชัด เพื่อให้แต่ละคนเนี่ยสามารถใช้ skill ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ แต่ยังคงมีทิศทางการทำงานและเชื่อมั่นว่าสามารถไปถึงเป้าหมายเดียวกันได้ครับ ข้อต่อมาครับคือเรื่องของ sense of ownership หรือเป็นให้มากกว่าความรับผิดชอบในหน้าที่ ถ้าผู้ว่าอย่างคุณชัชชาติเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่เป็นแค่ผู้ว่า หรือแม้แต่พวกเราทุกคนเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่เป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งในกรุงเทพมหานคร แต่คิดว่าเราเป็นเจ้าของด้วยกัน ให้ความร่วมมือและลงมือในการแก้ไขปัญหาของกทม ด้วยกันเพื่อให้ทุกคนที่อาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้เนี่ยได้รับประโยชน์และก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ แล้วก็รวมถึงถ้าเราสามารถทำให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยเกิดความรู้สึกแบบ sense of ownership คือไม่ได้มีหน้าที่แค่ทำงานของเราให้จบแค่นั้น แต่เห็นเป้าหมายเดียวกัน มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาด้วยกัน แล้วทุกคนในองค์กรเนี่ยก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพร้อมๆกัน ข้อต่อมาครับคือการคิดในแง่บวก แล้วก็รวมถึงเรื่องของ passion ด้วย ส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือเรื่องของลูกชายของเขาที่เป็นหูหนวกแต่กำเนิด ถ้าหลายๆคนเนี่ยได้มีโอกาสติดตามเรื่องราวนี้นะครับ เราอาจจะทราบแล้วว่าปัจจุบันเนี่ยลูกชายของเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตกับเพื่อนในรุ่นราวคราวเดียวกัน แล้วก็รวมถึงเรียนในโรงเรียนปกติได้แล้วนะฮะ แต่ในฐานะของคนเป็นพ่อนะครับ คุณชัชชาติก็ไม่ได้ยอมแพ้กับปัญหา แต่เขาเนี่ยมีการทำ research ในการหาข้อมูลต่างๆ แล้วก็รวมถึงการตัดสินใจที่จะพาลูกเนี่ยไปรักษาที่ออสเตรเลีย ตอนช่วงนั้นเนี่ยครับคุณชัชชาติก็ยังทุ่มเทที่จะสอบเพื่อจะเอาทุนวิจัยเนี่ยจะได้ไปทำงานอยู่ใกล้ๆลูก รวมถึงใช้เวลาในการสอนลูกที่จะเรียนรู้ความซับซ้อนในการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับ หลังจากที่เขาเนี่ยมีเวลาได้ทุ่มเทกับลูกชายคนนี้นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยทาง ลูกชายของเขาก็เป็นหนึ่งในเด็กหูหนวกไม่กี่คนที่มีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนปกติครับ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของปัญหาต่างๆที่เราเจอในการทำงาน แน่นอนว่าบางปัญหาเนี่ยมันก็หนักหนานะครับ แล้วก็บางปัญหาก็ค่อนข้างยากที่จะหาวิธีการในการแก้ไขปัญหา แต่ถ้าเราดึงบทเรียนของคุณชัชชาติเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้กับปัญหาที่เราเจอครับ การทุ่มเท การไม่ย่อท้อ แล้วก็รวมถึงการที่เราสามารถที่จะคิดบวกได้ว่าปัญหานั้นๆน่ะสามารถที่จะถูกแก้ไขได้ เราอาจจะหาวิธีการหรือว่าช่องทางที่สามารถแก้ปัญหาเหล่านั้นในการทำงานของเราได้ก็ได้เช่นกันครับ และข้อสุดท้ายก่อนจากกันไปครับ leadership หรือการเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยไม่ได้มาจากการสั่ง แต่มาจากการลงมือทำให้เห็น หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่า great leaders always lead by action หรือผู้นำที่ดีเนี่ยจะต้องปฏิบัติให้เห็นมากกว่าการพูดให้เขาทำ เราจะเห็นว่าคุณชัชชาติเนี่ยมีการลงพื้นที่ตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งตั้งแต่ สองถึงสาม ปีที่แล้วและ และยังคงทำมาอย่างสม่ำเสมอจนถึงทุกวันนี้ ถ้าเราพูดถึงการเป็นผู้นำที่ดีในองค์กรเนี่ยหลายครั้งที่ผมมีโอกาสได้ทำงานกับหัวหน้าเก่งๆ มันก็จะมีคำพูดหนึ่งเสมอเนี่ยที่ผมมักจะจำมาจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่ผมอยากจะฝากให้ทุกคนก็คือว่าคุณไม่สามารถสั่งใครได้ ถ้าหากว่าคุณยังไม่สามารถทำให้เขาเห็น และเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขาได้ครับ